สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน ยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ โครงการใหม่รัฐแจก e-voucher นะคะ คนละ เจ็ดพัน บาท โครงการใหม่ป้ายแดง ยิ่งใช้ยิ่งได้แจก e-voucher สูงสุดคนละไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เนื่องจากวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะที่ผ่านมาในที่ประชุมครม.ก็ได้เห็นชอบมาตรการการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้นะคะ เช่นมาตรการเพิ่มวงเงินในโครงการเราชนะและโครงการมสามสิบสามเรารักกันนะคะ รวมถึงการให้เงินช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือบัตรคนจนอีกเดือนละ สองร้อย บาท เป็นเวลา หก เดือน ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการที่พุ่งเป้าหมายไปยังผู้มีรายได้สูงก็คือ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ โดยจะเป็นการให้ e-voucher นะคะ เป็นการให้ e-voucher แล้วสำหรับการใช้จ่ายในเบื้องต้นนะคะ คาดว่าจะไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคน ด้วยจะเริ่มดำเนินการเมื่อสถานการณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารที่แอดนำมาเสนอนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ